การนั่งสมาธิดีเพราะว่า หนึ่ง ทำให้จิตใจเราสงบ สอง เวลาทำงานก็จะมีสมาธิเพิ่มมากขึ้นค่ะ ตอนนั้นก็นั่งแล้วยังรู้สึกเมื่อยยังกระดุกกระดิกอยู่ แต่พอทำมาเรื่อยๆก็ทำได้นิ่งแล้วค่ะ การเป็นคนดีคือการที่เรามีศีล ทำให้เรารู้ว่าเราไม่ควรฆ่าสัตว์ ไม่ควรพูดปด ไม่ควรลักทรัพย์ ไม่เอาเปรียบผู้อื่น และที่สำคัญไม่ควรติดยาเสพติดค่ะ ถ้าถามหนูว่าใครคือต้นแบบของคนดี หนูนึกถึงในหลวงทันทีเลยค่ะ เพราะว่าสิ่งที่พระองค์ท่านทำมาให้เห็นตลอด ซึ่งเป็นแบบอย่างที่ดีที่สุด ที่เราสามารถทำตามได้ ถ้ารักในหลวงแล้วเรามาควรปฏิบัติตนเป็นคนดี เป็นคนมีศีลทั้งแผ่นดินกันเลยไม่ดีกว่าหรอคะ?